สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี 2564 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ข้อที่ 9 นะครับ จากรูปให้ ABC อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมซึ่งมี O เป็นจุดศูนย์กลาง ABC คือจุดนี้นะครับ เส้นตรง AO ตัดกับเส้นตรง BC และวงกลมที่จุด D และ E ตามลำดับ เส้นตรง AO นะครับ ไปตัดกับเส้นตรง BC ก็คือนี้นะครับ ไปตัดกันลากกันไปตัดกันที่จุดมีจุด D แล้วก็ E ตามลำดับตามรูปนี้เลยครับ โจทย์บอกว่าถ้ามุม BAC คือ 30 องศา คือมุมนี้นะครับ แล้วก็มุม CDE เท่ากับ 10 องศา คือมุมนี้ครับ CDE โจทย์ถามว่าแล้วมุม ACD คือมุมนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาเริ่มฟังสปอยพร้อมกันเลยนะครับคราวนี้เวลาที่เจอโจทย์นี้ครับผมมักจะชอบให้มุมที่เราไม่รู้เป็นมุม x นะครับ หรือว่าถ้าสมมติใครมองรูปออก อาจจะค่อยๆต่อรูปอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าคือผมชอบที่จะแทนมุมนั้นเป็นตัวแปร x แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆจัดรูป เราใช้สมบัติของเรขาคณิตเพื่อหาตัวแปร x กันนะครับ ก็มุมที่เราไม่รู้คือมุม x เนาะ แล้วก็เรารู้ว่ามุมนี้คือมุม 30 องศานะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือเป็นรูปของครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ ครึ่งวงกลมเนี่ยสามเหลี่ยมที่รองรับส่วนโค้งของครึ่งวงกลมก็คือจะมีมุมตรงนี้คือ 90 องศาถูกไหมครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะลากเส้นเพิ่มเพื่อให้มันเป็นการสร้างมุม 90 เพิ่มขึ้นมาได้นะครับผมจะลากเลยครับดังนั้นมุมนี้ก็จะเป็นมุม 90 องศานะครับทำนองเดียวกันครับ จะได้ว่าถ้าลากเส้นตรงนี้นะครับ มุมนี้จะเป็นมุม 90 ดังนั้นมุมที่เหลือตรงนี้นะครับ จากที่ว่าตรงนี้คือมุม x ทั้งหมดเนาะหายไปแล้ว 90 ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเหลือเป็น x ลบ 90 นั่นเองนะครับผมก็จะเขียนมุมที่เหลือไว้ทดแทนนะครับ เป็น x ลบ 90 นะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะค่อยๆได้สมบัติของมุมเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือผมจะค่อยๆใส่ตัวมุมเข้าไปเพื่อจะได้คิดเลขออกมาได้นะครับ ก็จะได้ว่ามุมตรงนี้คือมุม 60 องศานะครับ นี่คือมุม 60 นี่คือมุม 30 เหมือนกันนะครับค่อยๆใส่เพิ่มไปนะครับ คราวนี้เราได้ข้อมูลอีกว่าจากที่ตรงนี้เป็นมุม x นะครับ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือตรงนี้มันรวมเป็นเส้นตรง 180 องศานะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นมุม 180 ลบ x นั่นเองนะครับ จากที่ว่าเราได้ว่าตรงนี้เป็นมุม 180 ลบ x นะครับ จะได้ว่ามุมนี้ก็จะเป็น 180 ลบ x เหมือนกัน เพราะว่าโจทย์เนี่ยมุมนี้มันรองรับส่วนโค้งนี้นะครับ เป็นส่วนโค้งนี้ มุมนี้ก็รองรับส่วนโค้งนี้เช่นกันนะครับ ดังนั้นมุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากันเป็น 180 องศาลบ x นะครับ จากนั้น เราได้อีกว่าเนื่องจากว่าไอตัวมุมนี้ครับ ตัวมุมนี้ เมื่อรวมกับมุมนี้นะครับ จะได้มุมนี้ออกมา เพราะว่าสังเกตเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมนี้ชึบ อันนี้เป็นมุมภายนอกเนาะ ผลบวกของมุมนี้กับมุมนี้ก็ต้องได้เป็นมุมนี้นะครับ ดังนั้นมุมนี้ที่เหลือเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ170 ลบ x นั่นเองนะครับ มาจากว่ามุมนี้มันต้องมีค่าเท่ากับ 180 องศาลบ x แล้วก็ลบกับมุม 10 องศาไปครับ เท่ากับ 170 ลบ x คราวนี้ผมสังเกตรูป สี่เหลี่ยมนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมที่แนบใน วงกลมนะครับ จากสมบัติตรงนี้ครับ เราก็จะได้ว่ามุมนี้ รวมกับมุมนี้จะมีค่าเป็น 180 องศานะครับ ผมจะได้ว่ามุมของ ABC ครับ บวก มุมของ AEC มีค่าเท่ากับ 180 องศาครับ ซึ่งมุมของ ABC ก็คือมุมนี้นะครับ มันคือ 90 บวกกับ 170 ลบ x ก็คือเป็น 260 ลบ x นะครับ ต่อมามุม AEC ครับ คือมุมนี้ AEC ก็คือจะมีค่าเท่ากับ 180 ลบ x นะครับ บวกกับ 30 ก็คือจะเป็น 210 ลบ x นั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 180 นั่นเอง จัดรูปต่ออีกหน่อยครับ พจน์นี้รวมกันทั้งหมดก็จะกลายเป็นมีค่าเท่ากับ 470 ลบ 2x นะครับ มีค่าเท่ากับ 180 องศา ผมย้ายข้าง 2x ไปฝั่งขวานะครับ แล้วก็ย้ายอันนี้มาฝั่งซ้ายเนาะ จะกลายเป็น 290 เท่ากับ 2x นะครับ หรือก็คือผมจะสลับข้าง 2 ฝั่งก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ 290 องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว x ก็จะมีค่าเท่ากับ 290 องศาหาร 2 ก็จะมีค่าเป็น 145 องศานั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบเป็น x มีค่าเป็น 145 องศานั่นเองครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็อาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้เนาะ แบบการ ร่างเส้น ลากภาพขึ้นมาเพื่อให้หาคำตอบได้โดยที่ไม่ต้องเป็นตัวแปร x นะครับ พอดีว่าผมชอบวิธีการแก้ปัญหาแบบประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นหนึ่งในไอเดียแล้วกันนะครับ โอเค ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับผม